สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับโจนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือหาเลาะนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับกับญาติพี่น้องผมนะครับผม แต่ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ผมนี่สิมีอยู่สองคนครับ ที่เป็นเซี่ยวกันมาโดน แต่ว่าพ้อกันมื้อใดนะครับ ผมมีแต่ตีกัน เถียงกันด่ากันอยู่หั่นบ่มีเป็นอันกินอันนอนเลยครับ ผม ผมสิพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ ว่ายายสองเฒ่านี่เลาเป็นผู้ใดนะครับ มาเบิ่งครับผม
มึงเจอกูเลยอีเซียว
ได้เลยเสี่ยว
มื้อนี้กินบักพริก100 เม็ด
โอเค
ใครเผ็ดก่อนผู้นั้นแพ้
ได้โอเคเลย
เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกเขาจั่งสิชนะเขาแม่นกินเผ็ดบ่ค่อยได้
บ่เป็นหยังข้อยมีสูตร เจ้าต้องกินนม นมจืดแต่มันมีโปรตีนหลายมันสิไปเคลือบลิ้นเจ้าไว้ กินจั่งใดเจ้าก็บ่เผ็ด มื้อนี้นั่นชนะแน่นอน
แม่นบ่ลูก
แม่นบ่เชื่อลองเบิ่งมื้อนี้จั่งใดเฮาก็ชนะ
โอเคโอเค
อีหล่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวเขาจังสิชนะมัน
น้ำโคกได้หวานพร้อม เย็นพร้อมจั่งใดเจ้าก็ชนะเจ้ากินน้ำโคกน่ะ
เฮ้ยหวานจวยๆ นี่ละมึงเจอกูโลดอีเซียว
กูติดตาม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 
บ่ต้องเถียงกัน ตำนำกัน
บอก
ตำแม่บัดนี้
เอามึงตำมาดินะ มึงตำมึงตำ
มึงก็ตำ
มึงตำ
มึง
มึงตำ เอาอีกเอาใส่อีกลูก
บอกว่า
เอาลองอีก
ตายโลดอีเซียว
ตายมึงอะไรตาย
ภาษาส่ำนี้เฮากินจั่งใดก็บ่เผ็ด
แม่ลูกเอา มาคงร้อง
มึงจะแพ้กูเด้อ
พอแล้วบักฮุงกินแต่บักพริก
เออ
มึงจะแพ้กูเด้อ
มึงก็จะแพ้กูเด้อ
จั่งใดเฮาก็ชนะ
A few moments later.
นั่นล่ะ ข้าได้เถียงกันหลาย หล้าเลยได้กินข้าวค่ำซ้ำ
โอ้ยเดี๋ยวว่าเป็นอะไรอีเพ่ง
มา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 นะมือนี่พบกับพี่จาชาแนลโบทอย่างเดียวพี่น้องโบทอย่างเดียว
โอ้ย อีเซียวอันนั้นมาของเขา
บอก
ครับมันนี่มาพบกับบ่าวเฒ่าชาแนล
ว่าอี
กินจุขมอำลำ
อยากก็จะเบาอะไรกิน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  เอาลูกอย่าเลียเด้อป้าป้า
เอามา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุ
โอ๊ย
ณ
นะเอาไปลูก
นั่นละข้าจะเถียงกันเนาะเซียว นะ
นี่นี่นี่
มึงจะแพ้กูด้วยเซียวมัน
เออกูว่าแพ้มึงแน่นอนอีเชียว
เยอะมาล่ะ เยอะมาเยอะมาอีเพ่งเยอะมา
อุ้ยอุ้ย อีเพิงมา
โอ
เป็นผู้ใด้
ยเสียงรถกันเนาะ มันนี่กับมีบักหอยขม ตำบักฮุงพริก100 เม็ด เกิน100เนาะอะไรนับ โอ้ยของมันห่อน
แบบอยูเซียว
มาใหม่อีเพ่ง
มาแม่ ขันมาเอิญกับมาดีเดี๋ยวนี้
เพ่งเพ่งเข้ามาเพ่ง
หลานหลานเอาอยู่
บักหอยอายัง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อายังแนวแกะเผ็ดสุนะ
บ่ธรรมดาแล้วจ้านี่นมนมนมวัวแท้
เขาก็ไม่ได้หรอยาย
นี่คือกันจ้านำอัดลมนำอัดแก๊ส
เอ้ย บ่หิวกูดอกนะ หลานแม่เอานำนมจะบาดไป
บ่มีซ่อนบ่มันสกปรก
มืออย่างเดียวเชียว
มันจะได้ดูดนิ้ว
เขาคือว่า social distancing เนี่ย
วะ
ลืมไหมพี่น้องเบิ้ง บักหอยขม อัน FC เอามาให้ ทางใต้เด้อ
จะเป็นคนที่ F2 FC
ใส่น้ำบ่ยาย
จ้าใต้เตียง ใต้เตียงใต้ถุน นี่แหละคนอีสานมาโน่หัวมันหยุดแล้วก็หยุดโลดตีหอยล่ะอย่าง
แม่บอกเพลงโอ๊ยแม่บอกสี ตามกูหลงเลยเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อีเพลงมาดิอีเพลง นี่แหละพี่น้อง ผัวตายป่าทั้งสอง เลยมาเล่นน้ำกันสองคนเพราะผัวตายป่า หลานกา เก็บมาเลี้ยง แม่นอยู่บ่
แม่นี่บ่ยายก็ว่าเป็น เต่าแท้
อย่าหายได้ล่ะกินข้าวเด้อ ปกติก็กินข้าวเพิ่นให้เว้ากันคือนี่ล่ะครอบครัวข่อยมันเว้านอกหัวมวน นี่ก็ว่าที่เปิด
แต่ว่ากินนมกับเซาเผ็ดอีหลีดีเนาะยาย
แม่นลูก
บอกแล้วว่ามันมีโปรตีนหลาย
มา
จังไดมันก็บ่เผ็ด
ทำมาคำนี้ใส่กันจักบาทก็ดู
มาก็ได้
สู้เขายาย
เอาบอกพี่ความดิ
ฮะ
เพลงต้มปลานะ ต้มปลาไปเอามาแม่ต้มปลาเออ
เอาต้มปลามาละ
ได้เลยยาย
สดฮ้อนๆมัน
มาก็ได้
เผ็ดเลย
พูดยังไงบักพริกจังไดเฮากับชนะคือเก่า
ยายเขา
นี่ เบิงเบิง
อีเพชรหลันมันก็มันจ้ะ
มีของดีเนาะ
หลาน
มาเด้ออีหล่าเอ้ย
เอามาเอามึงพร้อมแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
มา
จะใจกับปุ่นไปแล้วมันจะแก้เผ็ดตัวน้องอีหมามึง
เอาเป็นแก้เพชรดิ
เออ
อีนี่เขาบอกสุภาพ เอาลงส่องสีบเหลืองบอก กูจะได้รายได้อยู่บ่
เอาจูจู
มา เชียบ
เฉียว
เอาได้
โอ๊ย นมแล้วพี่น้อง
ยายเผ็ดบ่ยาย
แม่ น้ำให้บอกพี่
ร้านเจ้าว่ามีแห้งบ่
เอา โอ้ มาก่อน
เอาเขาก็เลยจะเก็บกันภาพพุทธ เสียงใดมึง
แบบ ว่าจะเปิดร้านตำบักฮงอยู่
เออ
ไปเปิดอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
เห่าแล้วยังเห่าอยู่บ่ฮะ
คนติด เอาคนติดตัว
บ่
ชูวัตถุดิบหลัก
คืออย่างไรฮะ
ผงชูรส
งาน มาอยู่แบบนี้แก่
จงแน่เด้อ
พอยังก็หำ
จงแน่เด้อ
โอ้ จงอยู่หาม มาแม่แพงอยากกับมาแม่ ถ้าเปิดเพลงมีหมอแค้นมีเหล่าขาวเนี่ยโอ้ย ถูกใจคักเนาะเสี่ยว
ถืออยู่
อย่ารอเดี๋ยวแยกเพชรแล้ว
ยกดำเลยจ้ะยาย
เลิศ
ไม่หลอดจะบอก
นี่แหละ
โอ้ย อีหลานกูบ่เบิ่งหนังในหอสองอันพู
ร้านมึงตาบดีจ้ะ
สู มันอีเพ่งล่มหรอบ่
เพลงเอ้ยเพลง
สันใหญ่อยู่ อ้าวอีเสี่ยวมึงเห็นมันบ่นี่มึงก็เหงื่อออก
บ่ได้เผ็ดเด้อแต่
นั่น
กูหัวมึงจะรักษากูไหน
โอ้ my god เพื่อน ล่ะมันคือเบ็ดกว่าเก่า
อ้าวแม่มันเจ้าเพชรบอก
บ่มันยังสู้ เขาใส่ด้วยนะสู้
เอา
เอา
สู่เขาเฮา
น้ำตาไหลแล้ว
เพลงเอ้ย ล่มบ่ลูก
เพลง มาเถอะ
ตะกล้องแพนไปหา FC FC ตัวยงหน่อยแฟนตัวยง
นาเรือมแล้วจ้ะ
ขอบคุณแฟนตัวยงทางบ้านนะคะ แฟนตัวยงทางบ้านนะคะนี่นอนอยู่ในที่ขานะโอ้แต่แท้ค่ะ
อี มาได้เขาจุดผัด
นี่บอย FC ที่เอาบักหอยมาให้
<laughs> มันขาบบ้างไงบุ
ค่ะก็จะตลาดทั้งนั้นนะกูเห็นนั่นแม่ค้าเขาถาม
ยายต้มปลามาแล้ว
มันห่อน
ว่าแม่นไปลากเอาไปโดนครับ
เอาให้ตะกองเนี่ยนะถ้วยหนึ่ง <laughs> เอาหน่อยนะ
จะอ่อนได้ลูกทุกคนห่วยห่วยแต่แม่ที่จะกินได้เนาะ
มา มึงเพชรจะบอก มาส่งผลคำหามเป่า
ฮะ
หามเป่าเด้
เอาสู่เขาได้ยายเด้อ
เป็นการพิสูจน์ มา กินน้ำโคกลองก่อนเนาะกินน้ำโคกลองก่อน
นี่เราวิ่งมาภาพไปจะได้นะ
หามเป่าเด้
ไม่ไหวเลย
สดหามเป่าเด้
จะตาย
หามเป่าเด้เอาบอ
โอ้ยอีซีมันก็เห็ดกูผักแต่มึง
อีเพนสูบอ
สู่ต่อไปเดี๋ยวเราแพ้เขาแล้ว
มา นี่น้ำฮ้อนๆน้ำต้มปลาฮ้อนๆบ่เป่าสดเลย จะว่าคอยกล้าบ่
ก็น่าโคก
คอมเมนต์มาจะว่าคอยกล้าบ่
เอา
หนึ่ง
สู่เขาจะได้ใจ
เอาเด้อยายเด้อสู่เขา
สอง
หนึ่งสอง
เอายาย โดน
เก่ง
เฮ้ของแท้
เห็นบอเราเห็นเหรอเห็นบอ
แม่บอกเผ็ดเลยนะลูกแม่บอกเผ็ดเลย
เราเห็นแล้วตื่นเต้น เขามีของดี
เอาไป
แม่หัว ว่าเจ้าล่ะสี
โอ้ยอีเสี่ยวเอ้ยเพชรก็ว่าเพชรรู้ยอมแพ้แน่
เฮ้ย กูบ่ยอมแพ้ไอ้ตัวเจียวเอาเอฟซีหลบก่อน เอาออกก่อน
แพ้ตัวยงมึงอย่าว่าตัวยงเอฟซีเด้อ
ไป
FC อย่าบอกเดี๋ยวนี้
นี่ครับก่อน
โอ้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 
นี่
เอาแล้วอะไรบ้าง
เอา
อ๋อ ฮะอ๋อ
เป็นอะไรยายแซ่บบ่
เอามากินทำไม
อีนี่เขาจะถามแต่เขาเป็นนี้ มาจิ้มเบิ่ง
เอา
อย่ามาแม่เพน
กินอยู่
กินเร็ว
อ๋ออีหล่า กินน้ำโคกก็เผ็ดแห้งแต่ปะเนี่ย แม่นเนี่ย แห้งกินแห้งเผ็ดปะเนี่ย โอ้ย
อย่าบอกเขาบอกแล้วว่ากินอันนั้น
แห้งกินคือแห้งเผ็ดอีหล่า
กินอีก
มันไล่ตัวยายมันไล่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งกูอีเสียวมึงเบิ่ง
ฮ่า
เอาแม่เอาแม่
สดสองบวงผม
โอ้
<laughs> กูมีความสามารถบ่
เนาะ เอาเยอะบาทก็นาลูก เนื้อมันอยู่ใส่ละหู เอาอีเพ่งมึงเอาแต่หัวให้กู
นี่เด้
มันโตมึงเห็ดความบ่อีเพลง
ว่าไว้แต่ข่อย
ดูว่าแม่จงไปกินเองกับพ่จักแล้ว
เซียวตัวกินยำมันคือบ่เผ็ดแท้
เหรอ นี่เด็โอ๊ยน้ำนม
น้ำจืดบ่
จืด
เอ้าเป็นหยังมันคือบ่เผ็ดล่ะ
หวาย ถามหลานกินดิ
เป็นหยัง
โปรตีนมันหลายยามเฮากินมันถึงมาเคลือบลิ้นไว้ กินจังใดมันก็บ่เผ็ดเป็นเผ็ดก็เผ็ดหน่อยๆเจ้าแฮ่งกินน้ำนี่แฮ่งเย็นมันแฮ่งเผ็ด
แล้ว
โอ้ย
ถามหลานกูได้แล้ว
จือแล้วยาย
ต้องซื้อนมมา
กูว่าแล้ว
ร้าน
อีหลาน
เจ้าเรียนโรงเรียนไหนล่ะ อันนี้
เอ้ยนะมึงนั่นล่ะ
บ่แม่นเด้ข่อยเรียนในเมียง
น้องเมี่ยงไหม
ว่าอยู่ก็เผ็ดแต่ว่ารสชาตินะกินน้ำหวานนี่น้ำอารมณ์กับตำหุ่งนะแซ่บมันเข้ากันดีอันนั้นเข้าบ่
บ่เข้า
บ่เข้าบ่เข้าแต่ว่าที่ไหนบ่เผ็ดแม่นบ่
แม่น
โอ้ก็สิได้ไปบอกพี่น้องเพิ่นเนาะพี่น้อง ว่า <coughs> น้ำอารมณ์น่ะน้ำเย็นน่ะมันเผ็ด แห้งหวานแห้งเผ็ดแต่ว่ากินน่ะแซ่บแต่ว่ามันเผ็ดพอกินแล้วน่ะมันเผ็ดเผ็ดทั่วลิ้นเลยแต่ว่าน้ำนมจืดไปเลยเซียว
นมจืดอะเจ๊กินไปแล้วนะมันสิแบบเป็นอารมณ์แบบเคลือบปากเข้ามาเชียวเคลือบแล้วมันจะเป็นบ่เผ็ดบ่หยังแต่มันจะเผ็ดเผ็ดหน่อย
กิน
เขาออกหอนเป็นบ่ยาย
เผ็ดหน่อย
แต่ว่า กินกับตำบักหุ่งมันบ่แซ่บแม่นบ่
บ่แซ่บมันบ่เข้ากันคันน้ำอารมณ์คืออยู่
แต่ว่าทางอีสานเราก็กินกับเกลือกับน้ำปลาเนาะกินหรือว่ากินปิบักนาวเนาะบักนาวแซ่บคัก
เจ้าไปบอกผู้ใหญ่บ้านยายให้เพิ่นประกาศ ให้บ้านจังสิได้ฮู้
ว่าไปละอีเพ่ง
ผู้ใหญ่บ้านกับที่เก่ากูได้ล่ะ
เอาสู่คือบ่เอาเขาอันให้อีเพ่งกินเลย ก็นั่นล่ะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็กินข้าวมากินแซ่บนำกันเด้อซุมข่อยก็ขอกินข้าวก่อนตากล้องกับผู้สาวตากล้องเพิ่นหิว นั่นล่ะจะมาพบกับครอบครัว อัน สุขสันต์ใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ฝากติดตามผลงานของเราได้ที่ช่อง YouTube GeneralScience KSU อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ หมวก